สวัสดีครับ พบกับช่อง The Duck Review วันนี้เราจะมารีวิว Photoshop ฟังก์ชันใหม่นะครับ ฟังก์ชันที่ชื่อว่า Sky Replacement นะครับผม Sky Replacement เนี้ยเป็นการ retouch ท้องฟ้าใสให้เราใหม่นะครับของ Photoshop ปกติแล้วถ้าเราถ่ายออกไปถ่ายรูปเนี่ย แล้วถ่ายมารูปสวยมุมสวยแล้วแต่ท้องฟ้าไม่สวยเนี่ยเราต้องมาทำการ die-cut ซ้อนท้องฟ้าเข้าไปเนี่ยซึ่งต้องใช้เวลานานครับ เดี๋ยวนี้ Photoshop พัฒนาขึ้น แล้วก็มีฟังก์ชันนี้ขึ้นมา Sky Replacement เนี่ย ให้เรานะครับทำการ die-cut auto ได้เลยใน Photoshop ง่ายมากครับ แล้วก็ ปรับนิดหน่อย เพื่อให้สวยงามนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ใครที่ดาวน์โหลดเวอร์ชันใหม่ล่าสุดมาแล้วเนี่ย Sky Replacement เองเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในEdit นะครับผม เข้าไปที่ Edit แล้วก็จะเจอ Sky Replacement อยู่ด้านล่างนะครับ กดเข้าไปครับผมจะโผล่หน้าต่างSky Replacement ขึ้นมานะครับ ตัว Sky Replacement เองเนี่ย ตัวจะมีท้องฟ้าให้เราเลือก อยู่ 3 โฟลเดอร์นะครับผมก็จะมีBlue Sky Spectacular นะครับผมแล้วก็ Sunset ตัว Blue Sky เองเนี่ยก็จะมีให้เลือกจำนวนหนึ่งนะครับ เป็นท้องฟ้าแล้วก็มีเมฆท้องฟ้าที่มีเมฆนะครับผม แล้วก็ Spectacular นะครับก็จะเป็นท้องฟ้าสวยๆแปลกๆรูปแบบแปลกๆนะครับ มาให้เราเลือก อยู่นิดหน่อย แล้วก็มี Sunset นะมาให้เราเลือก ส่วนเราจะเลือกอันไหนโฟลเดอร์ไหนเราก็ลองเล่นดูนะครับผม นี้จะลอง Blue Sky ดูก่อน Blue Sky ก็จะ กดปุ๊บเนี่ย Photoshop ก็จะทำการ die-cut ให้เราเลย ซ้อนให้เรา die-cut ให้เราเสร็จเรียบร้อยเลย เสร็จแล้ว เราถูกใจไหม เราชอบไหม เราก็กดดูครับว่าเราชอบแบบไหน โอเค ถ้าดูถูกใจชอบแล้ว เดี๋ยวเราก็มาดูกัน ซูมไปดู 100% นะครับว่า die-cut ดีไหม แล้วก็ซูมไปดูdie-cut ดีไหม ก็ die-cut ดีนะครับ เนียนเลยครับผม die-cut เก่งเลย อาจจะมีนิดๆหน่อยๆของการ die-cut บ้างอะไรเงี้ยครับ แต่ โดยรวมแล้วดีครับผม สมมุติ die-cut แล้วเรายังไม่ชอบก็เขาก็จะมีให้ปรับนะครับ เป็น Shift Edge กับ Face Edge นะครับผมShift ก็เป็นเหมือน die-cut ลองปรับดูนะครับเดี๋ยวเรามาลองปรับShift Edge ดูก่อนนะครับ ถ้าปรับขึ้น Shift Edge จะปรับขึ้นปุ๊บ ค่อยๆปรับขึ้น นี่ครับ Shift Edge ปรับขึ้นมันก็จะ ค่อยๆปรับค่อยๆคมค่อยๆกินเหมือนลักษณะ die cut แล้วมันมีส่วนเหลือเขาก็จะเก็บให้เรานะครับเห็นไหมครับเก็บหายไปละ แล้วก็มี fade edge แล้วก็ลองปรับเลื่อนลงเลื่อนลงดูครับ ปรับ fade edge ค่อยๆ fade นะครับ ลองปรับดูครับชอบแบบไหนถูกใจแล้วก็ลองปรับดู ถ้าเกิดว่ายังไม่ถูกใจอีก เขาก็จะมีบัตรให้ปรับครับแต่บัตรนี้มีข้อเสียนะครับ บัตรไม่สามารถปรับขนาดบัตร ให้เล็กให้ใหญ่ได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะปรับความเข้ม ความจางของบัตรได้นะครับ ก็ลองปรับดู นะครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมครับ ถ้าเราลบมากลบส่วนเกินมากที่เราไม่ชอบนะครับ ครับเห็นไหมครับมันก็จะลบ เห็นไหมถ้าลบมากๆเนี่ยมันก็จะทำให้รูปเราอ่ะหายกินรูปเราหายไปเลย ไปดูนะครับเนี่ยปั๊บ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 นะ กินหายไปเลยครับนี่ครับมันก็จะไม่สวยละนะมันจะดูเข้มๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย อันนี้ไม่ดีละ แล้วก็ไม่สามารถปรับคืนได้ด้วยนะ แปลกมากเลยอ่ะ ยังไม่สามารถปรับคืนได้เลย ให้แบบเป็นเหมือนเก่าได้อะไรยังไม่สามารถปรับทำได้ ต้องรอสงสัยต้องรออัปเดตใหม่นะครับ ปรับคืนไม่ได้เนาะ โอเคเดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวเอามาทำใหม่แล้วกัน โอเคฟลุป เรียบร้อย ลองปรับดูครับ โอเค ถ้าโอเคชอบแล้ว แล้วก็เราก็ลงมาดูนะครับว่าเขามีSky Adjustment ครับ สามารถปรับแต่งท้องฟ้าได้ว่าเอ้ยคุณอยากให้ท้องฟ้าสว่างกว่านี้ไหม นี่ครับผม มืดกว่านี้สว่างกว่านี้ สามารถปรับอุณหภูมิสีได้ครับ temperature ครับผม จะให้ไปอมเหลืองๆหน่อย หรือว่าฟ้าๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มี สเกลขนาดท้องฟ้านะครับ ให้เราปรับ ถ้าเราปรับลงเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ครับเนี่ย ก็จะหมดตกขอบแล้ว ขอบหมดกินเข้ามาในเนื้อที่แล้วเนี่ย อันนี้เราปรับขึ้นปั๊บ ปั๊บซ้อน ชึบ อยากได้ใหญ่ขนาดไหนก็ซ้อนดูครับผม แล้วก็มี flip สามารถกลับท้องฟ้าได้ครับดูเมฆนะครับ กลับไปอีกด้านหนึ่ง ปึ๊บเห็นไหม ด้านหนึ่งปึ๊บแล้วก็มี foreground adjustment ให้เราเลือกนะครับ ว่าจะเป็น multiply หรือว่าเป็นสกรีนนะครับผมก็ลองปรับดูลองเล่นดูครับผม ส่วน output เนี่ยก็จะมีให้เลือกอยู่ 2 อย่าง มีเป็น new layer กับ duplicate layer ครับ new layer เนี่ย จะ input ออกไปเป็นโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็มี layer ด้านในเนี่ย ให้ดูว่าเป็นการ die cut ทีละขั้นตอนเป็น layer layer นะครับผม ส่วน duplicate layer เนี่ยเป็นการรวม layer เสร็จแล้วรวม layer ทั้งหมดเนี่ยออกไปเป็นภาพภาพเดียวเลยครับผม ถ้าอย่างนั้นเราก็เลือก new layer แล้วกันครับปุ๊บกดออกไปปุ๊บก็เนี่ยครับก็จะเป็น โฟลเดอร์ Sky Replacement Group เนี่ยครับผม ข้างในก็จะเป็น layer ต่างๆ การปรับแต่ง ของ Photoshop นะครับ ให้เราดู ปุ๊บเสร็จแล้ว ก็จะเนียนๆแบบนี้ครับเก็บปุ๊บ หมดละ อันนี้ก็ เซฟออกไปได้ครับ ภาพของเราก็จะได้ท้องฟ้าที่สวย ภาพที่สวยครับผม โอเค ขอบคุณมากครับวันนี้สำหรับ การรีวิวของ The Duck นะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ